แฮ่ ไป มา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 ไอ้เฮียหลุดดิดเฉยไอ้สัตว์ งงเลยอ่ะ
เน็ตกากเหรอพี่สิน
ใช่ ลืมเปลี่ยนเน็ตเว้ย
ไหน
ลืมเปลี่ยนเน็ตเฮีย แป๊บนึงนะคุณดูเดี๋ยวพี่เข้าแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เปิด
ไอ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 โน้ตไอโน้ตเปิดเปิดใหม่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มีคนหัวเตะ เอา พี่เปิดห้า
First blood.
หัวหนึ่งครับน้อง หัวสอง
Triple kill.
เมาส์อันนี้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 เมาส์ห้าห้าห้าสิบบาทนะครับผมเออเออสามารถลากหัวได้เลยนะครับผมอืม เมาส์ห้าสิบบาทสามารถลากหัวได้เลยนะครับไม่ต้องปรับแกน x แกน y นะครับผม ก็ซื้อมาก็แบบตึงเลยนะครับผมเออ ซื้อมาก็ตึงเลยนะครับผม เวอร์เกินไปหรือเปล่า ซื้อมาก็ตึงเลย ว้าวสุดยอด ซื้อมาก็ตึงเลยนะครับคนดูเฮ้ย เวอร์เกินไปละ ซื้อมาก็ตึงเลยนะครับโห เข้าไม่ทันโอ้โห ก็คือแบบซื้อมาซื้อซื้อมาเมาส์ห้าสิบบาทก็ตึงเลยอ่ะคนดูเฮ้ย โห ไอไอไอสินมันตึงเกิน หวัดดีวัยรุ่นเมาส์เก้าหัวหนึ่ง หัวสองเฮ้ยนี่เมาส์ห้าสิบบาทนะเนี่ยเฮ้ย นี่ขนาดเมาส์ห้าสิบบาทนะเนี่ยโห
Double kill.
เฮ้ย เม็ดละหัวมันใช่หรอนี่มันนี่เมาส์ห้าสิบบาทนะเนี่ยแกในแกนไว้ไม่ต้องปรับเฮ้ย ผมเล่นในโทรศัพท์เองอ๋อโอ้ถ้าคนดูเยอะเมื่อกี้นี่ก็โคตรเวอร์อ่ะเฮีย เฮ้ยนี่อันนี้เมาส์ห้าสิบบาทนะเนี่ยคนดู แบบเข้าหัวทุกเม็ดอ่ะ เฮ้ย นี่ขนาดไม่ได้เล่นซองนะเนี่ย เปิดแม่งดิรออะไรอ่ะเปิดแม่งดิ อยู่ไหน อ้าวยิงกูไม่ได้หรอกนะ หวัดดี
First blood.
กูจะ headshot ปะวะคนดู หวัดดี เม็ดนี้เป็นเม็ดสุดท้ายขอให้เข้าหัว เม็ดสุดท้าย เฮ้ยโอ้โหเข้าหัวก็ไม่ตายโอ้อะไรอ่ะเกมดูดิ ดีครับดีครับน้องกูตายแน่ เฮ้ยคุณไม่ตายเฉย อยู่ไหน เฮ้ยตัวแตกเฮ้ยชุบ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  ชุบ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 ตัวแตกตัวแตกตัวแตก ไอเวียมันเปิดหัวไม่โดนเมื่อกี้เนี้ยไม่งั้นก็หัวแตกแล้ว เซเดซัสตีเดซา เอาเฮ้ย เกือบตาย เพื่อนผมข้างเพื่อนผมข้างล่างโอเคครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเกินไปนะแบบเก็บแบบหลายหัวเลยอ่ะรีเสิร์ชอ่ะมันเวอร์ไปนะ รีเสิร์ชมันก็เวอร์ไปนะ มันก็เกินไปแล้วเปล่า เดี๋ยวมันดู
First blood.
สวัสดีวัยรุ่นเมาเก้า
Double kill.
เดี๋ยวกูตายนะครับคนดูไม่ได้เลย นั่นแน่ เฮ้ยหมวกบินนะหมวกหายแล้วหมวกหลุดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
Triple kill.
เป็นไงถ้าพี่ตายอ่ะเป็นไงอ่ะพี่ตายก็แบบทีมก็แพ้อ่ะน้องๆ เห็นป่ะพี่ตายแล้วคือแบบทีมแพ้เลยอ่ะ ผมยิงพี่มาใหม่ครับน้องมาใหม่ครับน้องมาใหม่เลย มาให้พี่แก้มือซะดีๆมา ได้โอเคครับมายิงแม่งทุกคนอ่ะใครผ่านมาหาพี่พี่ยิงหมดนะ พี่ไม่เลือกนะครับน้อง พี่ยิงหมดนะครับน้อง เฮ้ย ใครไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูออกมานี่ก่อน โอ้ยมาดีให้สองเลยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮียมึงยิงจากไหนอ่ะกี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ไอ้เฮียนี่ยิงกูได้เลย
First blood.
ตึงยังครับอยู่แล้วครับน้องตึงอยู่แล้วครับ <coughs>
กูอยากลอง
ทำไม skin ทำไมมันไม่มี skin ขึ้นน่ะนอกจากเพื่อนน่ะ ผมเองครับผมอะไรครับน้อง
Double kill.
เฮ้ยหัวบินว่ะ
Double kill.
หัวบินว่ะหัวบินว่ะคนดูมาช้าไปหน่อยอ๋อ พี่จะเล่นสเต็ปป่าอามละมา จะเล่นสเต็ปป่าอามแล้วมา ตาลาเล่นด้วยโอเคครับเอ้าไอ้เหี้ยสเต็ปปาล์มทำไมไอ้วอลมันติดแบบนี้อะเฮ้ยกูไม่เล่นแล้วโหสเต็ปแม่ง อยู่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเจอละมาดิ หัวแตก นี่ยิงกูใช่ไหมไอ้หนุ่ม
First blood.
เฮ้ยโอ้โหอัดตัวเขาอ่ะ ชุบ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  พี่จำผมได้ไหมจำได้ครับไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มน้องรัก
Double kill.
เอ้า มาดิ เวอร์ เวอร์ตรงไหนครับน้องพี่ไม่เวอร์ครับ แป้งอยู่ไหนพี่ไม่รู้ครับ ไอเวียเปิดหัวดิเวีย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  เวีย ไอเวียไอเฮียเมาหลอน กูอยากไปเจอเขาอ่ะนี่อยู่ข้างหลังแล้ว ว่าไงน้องมาเล่นมุดในบ้านกับพี่เหรอน้อง ตาหน้าใครสร้างเดี๋ยวพี่สร้างเองครับน้องพี่บัตรเยอะอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกก็เหลือน้อยแล้วล่ะ ตาวีกาดู
ช่วยด้วย เยี่ยมเลย ไปไปไป
First blood.
สวัสดีครับน้อง ตาหน้าขอหนึ่งหนึ่งผมสร้างไม่ได้ไม่เอาครับ
Double kill.
ไม่อยากหนึ่งหนึ่งครับน้องโทษทีละกันถ้าอยากหนึ่งหนึ่งก็ โดเนทไหมพี่ยี่ยี่สิบบาทดีน้ำน้อง พี่ไม่รับหนึ่งหนึ่งนะครับน้องแต่ถ้าพี่อยากให้พี่หนึ่งหนึ่งจริงๆก็โดนยี่สิบบาทนะครับอืม พูดถึง donate ยังไม่มีใคร donate มาเลยอะครับวันเนี้ย ใช่ยังไม่มีใคร donate มา อยาก test clan ครับได้ครับน้องเดี๋ยวตอนนี้จบแล้วพี่ให้ลูก clan พี่ test ให้นะครับพี่ไม่ test เองนะ เฮ้ยไอเวียกูตาย ตัวแบกกู
First blood.
เฮ้ย โคตรเยอะ โคตรเยอะโคตรก๊อตโคตรตึง
สวัสดีครับ
มาเลยครับน้อง แบนอะไรบ้างครับ test clan แบนแบน ไม่แบนอะไรครับนอกจาก ยู เอ็ม พี ครับผม ห้ามยืนรอห้าม snap แค่นั้นเองครับ อ๋อหัวหลุดไปแล้วเนี่ยไอ้นี่ กระโดดปาด โอ้ยเฮียกดหลายเม็ดเกิน
Double kill.
เวอร์ไปเวอร์ไป
Ace.
เอาแล้วไปเองทำอย่างนั้นทำไมล่ะน้อง ตอนนั้นสร้างไหมครับสร้างครับน้อง
ผมดูเขาเอาเอาตัวละครอะจ่อนี่เลย
อืม
แล้วก็ยิง
เป็นปะ ดูดิ เล่นโคตรเคีย สร้างห้องอะไรพี่ชายสร้างห้องไฮไลท์ <coughs> ห้องไฮไลท์นะ มามามาเดี๋ยวพี่สร้างแป๊บนึงแล้วกันนะคนดูเออ <coughs> พี่ชายได้อยู่หรือเปล่าอยู่ครับน้องอยู่ตลอดอะ พี่กำลังสร้างแป๊บนึงนะครับคนดูเออ บอกรหัสเลยได้ไหมไม่ได้ครับน้องต้องรอนะ แป้งไม่ได้ช่วยเลย <laughs> พี่กำลังสร้างห้องแป๊บนึงนะคนดูมาดูก่อนใครเอาแอดเพื่อนมา บอรับนะครับผมไม่รับนะ อะไรอ่ะโบ๊ทโบ๊ททำอะไรโบ๊ท test clan อ๋อเวียเวียไป test clan โบ๊ทดิ คนที่ชื่อ แอล เอส เวียนะครับคุณดูนั่นแหละคนนั้นเขาจะ test นะครับ ให้เวียไป test ขอสร้างห้องก่อนละกันนะทางห้องไฮไลท์นะ
เอามา ตึงอ่ะคนเนี้ย
มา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 
เขาเขากดแล้วพี่
มาเดี๋ยวพี่ปิดจอแป๊บหนึ่งนะครับคุณดู แป๊บนึงนะพี่ใส่รหัสห้องแป๊บ หนึ่ง แปดสาม เก้าหกเจ็ดหกสาม มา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  ไอดีห้องอันนี้นะคนดู นี่ครับไอดีห้องหนึ่งแปดสามเก้าหกเจ็ดหกสามนะครับ ไอดีห้องก็อันนี้นะครับหนึ่งแปดสามเก้าหกเจ็ดหกสามด้วย รหัสยังไม่บอกนะครับอืม สองพันสองร้อยสิบ sub พี่จะบอกรหัสนะครับคนดู เชิญหน่อยเชิญหน่อยใจเย็นครับพี่เชิญแน่น้อง ไม่ต้องรีบ สองสองหนึ่งศูนย์ สองสองหนึ่งศูนย์ sub บอกรหัสนะอีกสิบ sub นะคนดู พี่ตั้งไว้ทีละสิบทีละสิบ sub นะครับ โชว์แชทมาว่ะโชว์แชท อามจะหายอะไรอ๋อ โอเคครับ ขาดอีกกี่ sub หรอขาด ตอนนี้ขาดเหลือเก้า sub นะครับ ขาดเก้า sub นะ ขาดเก้า sub นะครับคนดู สร้างซีสี่เถอะไม่ครับไม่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 สร้างซีสี่คนน้อยครับ ผมกดแล้วโอเคครับก็ต้องรอคนอื่นกดนะน้องๆ ผมเข้ารหัสห้องได้ <laughs> มั่วละมั่วละ <laughs> อีกเก้า sub นะครับคนดูอีกเก้า sub ดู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  ผมหาอะไรได้แต่ตัดต่อไม่เป็นจบเลยโอ้น้องเอ้ยแล้วจะหาไปเพื่ออะไรล่ะน้อง ผมคือคนที่รู้รหัส ผมอ่ะ รู้รหัสได้ไง ยังโปรหรือเปล่าเนี่ย เหลืออีกแปด sub นะคนดูอีกอีกสองอีกอีกแปด sub นะ อีกแปด sub นะครับผม อีกแปด sub ด้วยคนดู รหัสกี่หลักรหัสสี่หลักครับสี่หลักทุกตาเลยครับผม วันอะไรอ่ะผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลยอ่ะ ทำไมไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยินเหรอน้อง ดังปะเองได้ยินเสียงพี่ปันเวีย
โคตรดังอะพี่ใน stream อะผมผมต้องปิดเสียงอะ
อ๋อ รอรอใช่ครับ ต้องรอนะครับคนดูเพราะว่าคนดูเขายังไม่เข้าเขาเล่น stream อื่นอยู่ ได้ยินพี่โอเคครับ อีกแปด sub เหมือนเดิมนะคนดูเพราะว่าคนดูมันไม่ขยับอะถ้าคนดูประมาณสามสิบคนอะ แบบมันก็จะอันนี้เรื่อยๆใช่ไหม ไหนว่ายี่สิบสามละเดี๋ยวน่าจะเพิ่มมา sub นึงแหละ ดิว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 
เป็นไรหมุนพี่ตี
เน็ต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 ไก่ สวัสดีคนดูครับสวัสดีครับ คนดูเหลือเก้านะครับตอนนี้ <laughs> คนดูเหลือเก้าไอ้เหี้ย ทำพอทำท่า stream จะหลุดแม่งออกกันหมดเลยสัตว์
พี่ผมยังจูบเลยพี่แดงเถือกอะ
เยส ตอนนี้เท่าไหร่แล้วสกอร์
หกศูนย์
เยสสกอร์หกศูนย์แล้ว อะหกศูนย์เหรอ
ง่ายพี่
โซแซด
อ๋อ
จะพังงาดเยสจะพังงาดว่ะโซแซดจะพังงาดว่ะ
วัด วัด พี่ผมผมผมเข้าดิสมาแล้ว
โอเคครับ
คือตอนเนี้ยคือผมบอกคือผมทักไปหาพี่ว่าพี่อยู่ใน ดิสใหม่ ผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลยอะ เลยเลยต้องเข้ามาดูเอง
สวัสดีคนดูสิบเจ็ดคนนะครับ เดี๋ยวพี่นอนนั่งนั่งนอนนอนดู TikTok รอแล้วกันนะ เออ มีคนกด dislike ด้วยแล้วแต่นะครับผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
ผมกดไลค์ให้ตลอดเลยพี่
สวัสดีคนดูสิบแปดคนนะครับ สวัสดีคนดูยี่สิบนะ
กดไลค์ ค่ะค่ะดีกี่ sub ครับพี่ชาย
สวัสดีคนดูยี่สิบสองนะครับ
ค่ะดีกี่ sub
ขาดอีกเจ็ด sub นะครับคุณดูอีกเจ็ด sub
โอ้โหเพิ่มคนเดียวโอ้ท้อว่ะ
อีกเจ็ด sub อีกเจ็ด sub